จะลาพระ นะกับผมพระครูสังฆรักษ์อนงนะครับอนังคโนนะรองเจ้าหน้าอำเภอปันดัง นะแล้วก็ ขอกราบถวายความเคารพนะพระเดชพระคุณนะพระโสพลจริยาภรณ์นะเจ้าคณะรัฐสละงอ แล้วก็พระมหาเถรานุเถระด้วย นะซึ่งกับผมก็จะได้อ่าน นะครับนะรายรับ นะของอำเภอประดังตรา นะคำขึ้นนี้นะครับ หนึ่งก็คณะวัดเทพชุมนุมนาคานะครับนะสี่พันหนึ่งร้อย สองคณะวัดพรหมกสิทธารามนะบ้านลำดิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเหรียญ สามคณะ วัดช่างแดง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ อ่าสี่ก็คณะวัดพิกุลธารารามบรรปโดหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แล้วคณะวัดหลวงพ่อทวดนะบ้านดินแดงหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่เหรียญ แล้วก็หกคณะพุทธราชานุสรณ์ขอบกาบ หนึ่งสี่สองสามหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสามเหรียญแล้วก็เจ็ดคณะสำนักสงฆ์คลองลุงบ้านคลองลุงสี่ร้อย แล้วก็แปดคณะวัดไทยประดิษฐารามทุงทุงสไนนะหกร้อย แล้วก็เก้าพระครูสังฆรักษ์ประดับนะรองเจ้าอำเภอ อ่าประดังตราบนะสองร้อย สิบก็พระมหาอำนวย นะเลขานุการวัดพุทธไทยเชตวันนะปีเจนะครับ แล้วก็สิบเอ็ดนะคณะบรรทุง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ สิบสองก็คณะบ้านวังไม้ หนึ่งพันสามร้อย สิบเหรียญสิบสามก็คณะบ้านนกหนึ่งพัน สิบสี่ก็พระเบติกาสาริตมหาวิโรวัดนิโครธาราม สี่ร้อย อ่าสำหรับคำคืนนี้รายรับทั้งหมด สิบหกพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดเหรียญโยมสาธุโยม อ่าก็ขอกราบอาราธนานิมนต์นะพระเดชพระคุณอาจารย์พระครูสุเทพรักษ์นะให้พรโยมสักสั้นๆนะครับ